สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้อยู่กับฝนและใบเตยนะคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
ใช่แล้ว
Nine Entertain นะคะ ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงทั้งไทยและต่างประเทศ รายงานกันแบบไม่แบ่งค่ายไม่แบ่งสังกัดดูก่อนรู้ก่อนที่นี่ที่เดียวกันละค่ะ
วันนี้มีหลากหลายข่าวน่าสนใจเลยนะคะ
ใช่
แต่ว่ามาเริ่มต้นวันนี้เพิ่งเสร็จสิ้นไปสดๆร้อนๆเลยเมื่อวานนี้นะคะใช่ค่ะกับกิจกรรมตลอนออนแอร์ครั้งที่
ใช่เมื่อวานนี้เองอือฮึ
2 ซึ่งเราพาไปกันที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะโอ้โหบรรยากาศเป็นไงบ้างพี่ฝน
ใช่แล้ว บรรยากาศสนุกมากนะคะ คนมาตั้งแต่เช้าเลยนะ เอาเป็นว่าใครที่พลาดไม่ได้ไปร่วมงานกับเราไม่เป็นไรค่ะ
อืม
เดี๋ยวตามพัดโตะไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ กิจกรรมตลอนออนแอร์ครั้งที่ 2 จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยหลายๆคนนะให้ความอบอุ่นกับเรามาดูเรา on air จากรายการสดๆกันเยอะมากเลยนะครับ แต่แน่นอนว่าพระโตะมีหน้าที่เกาะติดเบื้องหลังทุกบรรยากาศที่คุณไม่ได้เห็น ให้คุณได้เห็นกันวันนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปดูเลยนะ ตั้งแต่ห้างยังไม่เปิดเลยครับ แต่ทีมงานเราพร้อมมาก แต่รู้ไหมว่ามีอีกคนกลุ่มหนึ่งที่พร้อมกว่าผมอีกเดี๋ยวพาไปดูครับ รอใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
รอพี่ออกัสค่ะ
รอพี่ออกัสรอพี่ออกัสที่ไหนจากที่ไหนกันครับ มาจากที่ไหนกัน คุณอุบลมาเราตั้งแต่กี่โมงครับ
6 โมง
ตั้งแต่6 โมงเช้ามาแล้วห้างเปิด10 โมงไม่ใช่เหรอลูก
อยู่สนามบิน
แล้วได้เจอไหมรับยัง รับแล้ว อ๋อ แล้วก็พอแล้วนี่ กลับบ้านได้แล้ว เจอที่สนามบินมาแล้วเป็นไงบ้างครับเมื่อกี้
ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สั่นทั้งตัวเลยครับ
สั่นยังไงครับ
โรยรอยยิ้มให้กันทุกวันทุกวันสุขสันต์ไม่ว่าใคร ความสดใสที่มีอยู่มากมาย ให้ทุกคนที่ผ่านมาพบ
แขกรับเชิญกลุ่มแรกบนเวทีของเราครับ สวัสดีครับ
ใจ
มาเป็นครอบครัวเลยครับผม
ทิ้งไป ทิ้งให้
โตเร็วมากเลยนะครับน้อง
ซึ่งก็ไม่ได้รับเชิญนะมากันเองเพราะให้แม่มาแต่แบบลูกเลิกมาเอง
อ้าว
ปีมากที่เวลาปกติไปทำงานแล้วเขาอนุญาตให้เอาลูกมาได้ เพราะเราก็จะไม่ต้องมีเหตุผลใดในการแยกจากกันทำงานอย่างเงี้ยปกติทีมงาน MCOT เราก็จะช่วยๆกันดูแลจริงเราไม่ได้เลี้ยงไงสบายอยู่บ้านต้องเลี้ยงเอง
อ๋อ ที่จริงเนี่ยคือเอามาทิ้งไว้ให้คนอื่นเนี่ยเหรอ
จริง
โปรโมทมัมคลับด้วย อีกหนึ่งรายการทางช่อง
ใช่ค่ะ
14
ใช่ปกติเนี่ยMCOT เราเนี่ยไปที่ไหนก็จะแฟนๆให้การต้อนรับตลอด เมื่อกี้ขนาดสัมภาษณ์บนเวทีก็จะมีแฟนๆมาจากศรีสะเกษ
ใช่ไหมฮะ
มาจากกันทรลักษ์มาจากที่อื่นขับรถมา
รอบๆเนี่ยรอบๆเนี่ย
ใช่มาจากยโสธรขับรถเพื่อมาร่วมงานเราในวันนี้
ไป มีบ้างไหมที่เราละเมอ หาทางพบความสดใส
ขาประจำตลอดกับเราทุกครั้งเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
คนกรี๊ดกราดดังมาก
ฮะ ธรรมดาครับดัง
เจอแฟนๆมาแต่ละพื้นที่เหมือนกันไหมต่างกันไหม
โอ้ยต่างกันนะ แต่ว่าที่นี่ถือว่ารู้สึกดีมาก เพราะว่าหลายคนเนี่ยจะได้ยินจากเสียงใช่ไหม
ครับ
อยากเห็นตัวตนจริงๆบางทีเห็นในอินเทอร์เน็ต ในเว็บไซต์ในแอปพลิเคชันหน้าตาเป็นอย่างนี้ แต่ตัวจริงเฮ้ยแบบสามมิติว่ะ
มีเรามียังมีหนทางทางหนึ่ง ความบัน เธอรื่นเริงทีวีหาฟันทางที่เราจะเดินก้าวไปด้วยกัน Entertain Nine Entertain
Love Sick และ School เดี๋ยวยืนก่อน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  นี่คือกลุ่มคนที่ไปไหนมาไหนนะ ห้างแตกเกือบทุกห้างเลยครับผม นี่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อนอยู่นี่
อ๋อ
วันนี้มาที่นี่เอาความรู้สึกก่อนเลย
บินมานี่ก็มีแฟนคลับที่อุบลที่น่ารัก แล้วก็มีแฟนคลับที่หลายๆจังหวัดเราอาจจะไม่รู้ก็มาต้อนรับเราอย่างดีครับ
รู้สึกดีใจมากครับ เพราะว่าการตอบรับดีมากครับ เพราะว่าเห็นสายตาของแฟนคลับแต่ละคนแบบเหมือนอยากที่จะมาเจอเราจริงๆครับเรา
ตาลงก็ให้ดาใบหน้าเธอกี่เช้าตื่นมาก็เพราะว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำ
พอแล้ว
ผิวค้างสวัสดีครับ
มาตลอดออนแอร์กับเราด้วย
ครับผม
เยอะมากเมื่อกี้เตรียมเพลงมาสนุกมากเลย
ครับ ก็เอาให้มันครบรสที่สุด ใช่ครับก็มีทั้งช้าเร็วร็อกแดนซ์อะไรอย่างนี้ว่ากันไปครับบอกอีสานนิดหน่อยเลยบอ นะครับ ซาอุบลนักอีหลีนักหลายหลายครับผม
อุบลน่ารักมากแล้วก็ทุกครั้งที่เรามาแล้วก็ทุกคนยังตื่นเต้นกับเรา แล้วก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ประทับใจมากครับ
ขอบคุณมากของช่อง 9 Nine Entertain นะครับที่ให้โอกาสได้มาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้พบปะแฟนๆเพลงด้วยครับที่อุบลบรรยากาศอีกแบบนะครับเพราะปกติมาเล่นคอนเสิร์ตตอนกลางคืนนะวันนี้ก็มาตอนกลางวันในห้าง ได้เจอ เด็กๆเยอะเลย ก็ติดดีใจครับตื่นเต้นด้วย
ใครจะมาแทนที่รักข้างตัวให้ไม่กลัวเหงารอบกาย
ก็คุณผู้ชมครับแค่เบื้องหลังไม่พอเราบุกมาถึงห้องแต่งตัวเลยครับดูซิว่ามีใครบ้างสวัสดีครับ นักร้องเสียงทองของเรานี่เองครับอยากจะบอกอะไรชาวอุบลหรือว่าชาวอีสานที่นี่บ้างครับ
ครับจริงๆแล้วอุบลเนี่ยเป็นบ้านเกิดผมนะครับครับผมคนอุบลครับผมยังไงก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับชาวอุบลราชธานีนะครับ
เป็นครั้งแรกที่ลำยองไหหาวมาเยี่ยมจังหวัดอุบลราชธานี
ขอบคุณมากๆที่มาตลอดวันนี้กับเรานะครับให้เตรียมตัวกันต่อก่อน
โหที่อุบลราชธานีนี่สุดยอดจริงๆเลยเรียกว่าเด็กๆเนี่ย เอางี้ วัยใสๆไม่มีถอย แล้วเยอะมากคุณคงดูปูด้วยนะบอกให้เขาก็บอกว่า เขาติดตามมาตั้งนานแล้วโดยเฉพาะคุณแม่ของเขา
มาแดนอีสานเนี่ยเอาความสนุกเอาเพลงมาฝากกันเพียบเลยเมื่อกี้
หมอลำเลยค่ะเซิร์งกันกระจายเลยนะคะเป็นจังไดล่ะเป็นจังไดมันบ่ไอ้
วันนี้กัมพูราชนีจัดเต็มนะครับเพราะว่าเอาดนตรีสดมาเล่นเอาใจพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลราชธานีเลยนะครับโอ้โห เอารถบรรทุกขนมาครับ
ตลอดมาด้วยกัน
ถูกต้องก็ต้องขอบคุณนะครับโมเดิร์นไนน์ทีวีแล้วก็รายการ Nine Entertain ด้วยที่ให้โอกาสกัมพูราชนีแปะมานำนะครับแปะมานำแปลว่าเกาะรถมาด้วย
มีเรามียังมีหนทางทางหนึ่ง ความบันเทิงรื่นเริงทีวีหาฟัน
วันนี้หมดเวลาแล้วครับผมครั้งหน้ เราจะจัดขึ้นที่อุบลราชธานีนะครับ เพราะฉะนั้น <laughs> ลากกระเป๋าไม่ได้กลับกรุงเทพนะครับ กลับไปเตรียมตัวไปตลอดกันต่อครั้งที่ 3 เจอกันเดี๋ยววันไหนเดี๋ยวมาบอกอีกทีวันนี้พระโตลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณพัดต่อด้วยนะคะ
ค่ะ
โอ้โห กิจกรรมตลอนออนแอร์ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ บรรยากาศคึกคักมาก ๆเลย
ใช่แล้ว